เธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้จะพาไปสัมผัสกับบ้านแห่งความทรงจำ บ้านแห่งประวัติศาสตร์ นั่นก็คือบ้านจอมพล ป.พิบูลสงคราม ที่มีเรื่องราวและความเป็นมาที่น่าสนใจ ที่สำคัญบ้านประวัติศาสตร์หลังนี้จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชนได้เป็นอย่างดีบ้านจอมพล ป.พิบูลสงคราม ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนดอยทอง เขตเทศบาลนครเชียงราย บ้านหลังนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เพื่อใช้เป็นสถานที่พักของจอมพล ป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในการเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันจังหวัดทหารบกเชียงรายในสมัยพลตรีธันยวัตร ปัญญา จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ทหาร เริ่มดำเนินการตั้งแต่ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์จอมพลปเนี่ยมันตั้งอยู่เขตชุมชนดอยทองนะชุมชนดอยทองเนี่ย คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นจะทราบดีว่าถือว่าเป็นชุมชนแออัด <laughs> เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นพื้นที่ของ สลัมก็ว่าได้ นะ หลังจากที่พระอาจารย์ได้ไปดูพื้นที่แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงทำให้คนในชุมชนอย่างแรกเกิดความหวงแหน อย่างที่สอง เกิดการลุกขึ้นมาเพื่อที่จะรักษานะพระอาจารย์ก็เริ่มต้นที่จะพัฒนาโดยการที่ให้ทางทหารเนี่ยไปเชิญหัวหน้าชุมชนได้มาพูดคุยกัน นะหลังจากที่เขาได้ทราบแล้วว่าทหารจะมาทำอะไรนะพระอาจารย์ ต้องการให้ชุมชนนั้นเป็นแบบไหนนะเราก็นำไปสู่การพัฒนาในทันทีนะอย่างแรกเนี่ยพระอาจารย์ให้ทหารกับทางชาวบ้านเนี่ยช่วยกัน เราจะทำความสะอาดบ้านทุกหลังนะพระอาจารย์ส่งสีไปให้นะระยะทางประมาณเกือบ สามถึงสี่ กิโลบ้านทุกบ้านจะทาสีเหมือนกันนะหน้าบ้านที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีถังขยะตั้งอาจจะมีต้นไม้ที่ปลูกแบบสเปะสปะทุกวันนี้เรารื้อเราขัดเราจัดใหม่ พระอาจารย์ให้เอาทหารนะกับชาวบ้านเนี่ยมาร่วมกันนะเราส่งต้นไม้ดีๆนะส่งสีนะส่งหลังคาสำหรับบ้านบางบ้านที่ที่ผุพังแล้วเราก็ไปเปลี่ยนให้เขาเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเขาได้เห็นว่าอย่างแรกเนี่ยทหาร มีความตั้งใจที่จะทำ แล้วทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนอื่นที่ได้นะเป็นชาวบ้านทั้งนั้นที่ได้เขาก็มีความรู้สึกว่าเริ่มที่จะเชื่อมั่น นะความเชื่อมั่นนี่แหละเป็นเป็นต้นกำเนิดแห่งความไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วสามารถทำให้งานต่างๆเนี่ยเดินไปด้วยดีพระอาจารย์กล้าพูดว่าทุกวันนี้เนี่ยสำหรับชุมชนดอยทองเนี่ยน่าจะเป็นชุมชนตัวอย่างหลายคนเวลาไปประเทศญี่ปุ่นเราจะเห็นว่าถนนหนทางนะคูคลองต่างๆเนี่ยทำไมเขาสะอาดเรียบร้อยเหลือเกินอันนี้เป็นอีกหนึ่ง ข้อตกลงนะที่พระอาจารย์คุยกับชาวบ้านกับทหารบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าก่อนจะออกจากบ้านน่ะทุกคนออกมานะดูแลพื้นที่หน้าบ้านของตัวเองขยะอย่าให้มีเศษใบไม้อย่าให้เจอนะพอทุกคนเข้าใจแล้วแล้วเขารักที่จะทำ ทุกคนเชื่อมั่นว่าถ้าวันหนึ่ง ชุมชนเราดีนะมีคนมาเที่ยวที่ชุมชนนะความสุขต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสตุ้งสตังหรือว่ารายได้มันก็จะหลั่งไหลเข้ามานะสู่ชุมชนของเขาสู่จังหวัดเชียงรายนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ประมาณ สามสี่ เดือนผ่านไปที่ทางทหารกับพระอาจารย์ได้เข้าไปทำเนี่ยถ้าเราไปดูใหม่เราจะเห็นว่าเออไม่น่าเชื่อเลยว่ามีชุมชนแบบนี้อยู่ในประเทศไทยด้วย
บ้านจอมพล ป.พิบูลสงคราม ได้รับการซ่อมแซม ปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ให้กลับมาสมบูรณ์ โดยพระอาจารย์เอกชัย สิริญาโณ เจ้าอาวาสวัดใหม่ศรีร่มเย็น จังหวัดเชียงราย ที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำ และดำเนินการปรับปรุงบ้านจอมพล ป.พิบูลสงคราม ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อปรับปรุงซ่อมแซมเสร็จ ก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงเรื่องราว ความเป็นมาที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ให้เกิดการเรียนรู้และอนุรักษ์ไว้ จากที่เคยเป็นสถานที่รกร้าง ต้นไม้ปกคลุมรกทึบ ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ทหาร จังหวัดทหารบกเชียงราย ที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน รวมถึงชุมชนโดยรอบ ก็ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
บ้านรับรองจอมพล ปนะครับจังหวัดทหารบกเชียงรายได้ทำเรื่องขออนุมัติจากกองทัพบกเพื่อเป็น พิพิธภัณฑ์ทหารนะครับแล้วก็กองทัพบกได้รับอนุมัติแล้ว สิ่งที่เรา เตรียมไว้สำหรับบ้านจอมพล ปนะครับ จะมีการแสดงในภาพกิจกรรมต่างๆนะครับเช่น ประวัติเมืองเชียงรายนะครับ ประวัติพ่อขุนมังรายประวัติท่านจอมพล ปแล้วก็ประวัติของจังหวัดทหารบกเชียงรายในยุคต้นๆที่ได้มีการ จัดตั้งขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาของการที่เราได้ปรับปรุงมาเนี่ย มี ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาวิชาทหารหรือโรงเรียนต่างๆก็ได้ขอมาเยี่ยมชมนะฮะซึ่ง ถึงแม้จะยังไม่ไม่ไม่เสร็จดีนะครับแต่ก็มีผู้ให้ความสนใจเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในในชุมชนที่อยู่รอบบริเวณนะฮะก็ให้ความสำคัญได้เข้ามาช่วยกันนะไม่ว่าจะเป็นกับการปรับปรุงบ้านของตัวเองซึ่งอันนี้จะได้ได้รับบารมีจากพระอาจารย์เอกชัยนะฮะท่านได้กรุณามอบไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าสีเพื่อปรับปรุงทาสีรั้วหรือบ้านพักเพื่อให้กลมกลืนคือพระอาจารย์เอกชัยท่านอยากจะให้ถนนสายนี้เป็นถนนแห่ง แห่งการท่องเที่ยว
ก็เปลี่ยนแปลงเยอะครับแต่ก่อนมันเป็นป่ารกรุงรังโดยแบบคล้ายๆกับบ้านผีสิงนะฮะสมัยที่ก่อนที่ยังจะมาพัฒนาคือไม่มีคนกล้าขึ้นไปฮะกลางคืนกลางกลางวันก็ไม่ค่อยกล้าถ้าไปคนสองคนก็ไม่มีใครกล้า มันรกจริงๆฮะ รกมากเลย ชาวบ้านก็กลัว แล้วก็คอยดูว่าเขาจะมาลักของก็ดูกันข้างบนนี่มันก็เดินดูข้างๆ
แต่แรกแรกแต่แต่มันก็หมู่ที่หมู่ทหารสหเปิ้นมาอยู่เนาะสหมาอยู่ก่อนแต่แต่มาเมื่อปีหนึ่งเก้านั่น มันเป็นของ ทหารฮ่อมาอยู่ทหารฮ่อมาอยู่แล้วก็สห แล้วก็อสเปิ้นมาอยู่กันนี่นะ เหมือนอยู่เหมือนกันนะแล้วมันก็อู้ เปิ้นกำจะพัฒนากันอย่างอี้ เดี๋ยวนี้เปิ้นพัฒนากันก็ดีอยู่ มันได้เปงได้หยังดีสว่างดี
แล้วก็อีกอย่างนึงมันมาปรับปรุงนี่ผมว่า มันเข้ามันสวยงามมากฮะชาวบ้านก็ไม่เคยเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันจะมาปรับปรุงได้ดีขนาดนี้ทางทหารขอมาชุมชนก็ให้ความร่วมมือครับ ช่วยกันหลายๆฝ่าย
ทุกวันนี้ก็มีผู้ให้ความสนใจเยอะนะไม่ว่าจะเป็นชาวเชียงรายเองหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาจาก ทุกๆภาคนะฮะเริ่ม รู้จักบ้านจอมพล ปนะครับได้เข้ามาเที่ยวชม แล้วก็แต่ละท่านก็ได้ให้ข้อคิดนะครับพร้อมกับ พร้อมที่ให้การประชาสัมพันธ์ว่าบ้านจอมพล ปนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงราย การปรับปรุงภูมิทัศน์เนี่ย ถ้าท่านดู สภาพการปรับปรุงแล้วเนี่ยแนวคิดของพระอาจารย์เอกชัยคือต้องการให้เป็นรูปแบบสไตล์ที่ทรง ให้ให้ให้สอดคล้องกับบ้านนะที่ที่มีการสร้างขึ้นในในรูปแบบของทรงสวิต
เรื่องราวของบ้านจอมพล ป.พิบูลสงครามนั้นทำให้เราได้ทราบถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ที่ก่อให้เกิดการรักชาติ ซึ่งแม้เวลาผ่านไปเพียงหนึ่งวันก็จะกลายเป็นอดีต แต่เราจะทำอดีตของเราให้มีคุณค่าได้อย่างไร ฉะนั้นเราทุกคนต้องร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อรักษาไว้ซึ่งประวัติศาสตร์อันงดงาม และยืนยาวไปแสนนานค่ะ ในวันพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวความน่าสนใจของบ้านจอมพล ป.พิบูลสงคราม จะพาไปชมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง และพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างไร ติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่